พบกันอีกครั้งกับนายแว่นลงทุนนะครับ ผมก็จะมาบอกเล่าเช่นเคยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับหุ้น นะครับ ก็การลงทุนต่างๆ รูปแบบต่างๆด้วยนะครับ ก็พอดีผมไปอ่านเจอบทวิเคราะห์ของบล.หนึ่งนะครับบล.ฟิลิปนะครับ พูดถึงหุ้น CPF นะครับ หรือเคยเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยถือว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นวัฏจักรนะครับ แล้วก็ มันเคยเป็นหุ้นหลายเด้งนะครับ จาก ประมาณสัก 3 บาทนะฮะขึ้นมาถึง 3-40 บาทนะครับ ในอดีตที่ผ่านมา ก็เรียกว่า 10 เด้งก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่ม ไม่ค่อยไปไหนนะครับ ก็เลยมันจะโตช้าลงหรือเปล่า หรือว่ามันเริ่มเป็นบริษัทที่ใหญ่ละเคลื่อนตัวได้ช้าละนะครับ จะ เคลื่อนตัวเร็วเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยที่ยังมี Market Cap เล็กๆเนี่ย ก็โอกาสน้อยลงหรือเปล่านะครับ พอดีผมก็ไปเจอตัวบทวิเคราะห์ของทางบล.ฟิลิปนะครับ ก็วิเคราะห์ไว้ดีนะครับ ผมก็เลยอยากเอามาแชร์ จริงๆก็อยากจะเก็บไว้ฟังเองด้วยนะครับ ในอนาคตเผื่อว่าจะกลับมาฟังดูว่าทำไมเราสนใจหุ้นตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่ผมบอกเล่าก็เป็นข้อเท็จจริงจาก บทวิเคราะห์นะครับ ผมไม่ได้ คิดขึ้นมาเองนะครับ ก็ยังไง ก็พิจารณากันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีบทวิเคราะห์ก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ ก็ถ้าเรามาดูโครงสร้างรายได้นะปัจจุบันนะครับ ในเดือนธันวาคม 2561 เราก็เห็นว่า ตอนนี้สัดส่วนของ CPF เนี่ยเป็นอาหารแปรรูปสัก 17% เป็นอาหารสัตว์ 42% เป็นเนื้อสัตว์ 41% ก็ยังเป็นส่วนมากที่เป็นอาหารสัตว์กับเนื้อสัตว์นะครับ ซึ่งก็เป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ในส่วนของฐานลูกค้าเนี่ยในประเทศตอนนี้ไม่ เยอะไม่น้อยแล้วนะครับไม่เยอะแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ 28% ส่งออก 5% แล้วก็ที่ไปตั้งเป็น อยู่ในต่างประเทศเลยเป็นต่างประเทศเลยเนี่ย 67% นะครับ ถ้าเรามาดูตัวงบกำไรขาดทุนก็จะมีในเนี้ยที่บล.ฟิลิปเขาทำไว้นะครับ ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งรายได้ แล้วก็ มีทั้ง รายได้ในอดีตนะครับ แล้วก็มี forecast ด้วยนะครับ earning รายได้ในอนาคตนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ารายได้ก็ยังดูถ้าตามที่เขา forecast นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ assumption อะไรนะครับ แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนมีการเติบโตอยู่ถ้าในมองในแง่รายได้นะครับ ในส่วนของ EBITDA เนี่ยก็ยังเติบโตอยู่นะครับ ดูจากตามนี้ตามที่เขา ระบุไว้นะครับ แล้วก็ กำไรก่อนหักภาษีก็โตนะครับ กำไรหลังหักภาษีก็ยังเติบโตนะครับ ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยก็ดู แต่ว่ากำไรสุทธิเนี่ยมาถึงตรงส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยจะดูไม่ ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะครับ ก็คืออาจจะมีบางส่วนที่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งจริงๆ CPF เนี่ยเขาก็จะมี ประเภทกำไรที่ไม่ใช่กำไรจากการดำเนินงานโดยตรงก็มีพอสมควร อย่างเช่นเขาถือหุ้น CPO อยู่ใช่ไหมครับ บางทีเขา อาจจะขาย CPO ออกไป เขาก็ได้กำไรมาอย่างเงี้ย ก็จะมีเป็นปีๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทำให้ เขามีการกำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยเขาก็คาดว่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูเอานะครับ ประมาณบาทนิดบาทกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามาดูมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นตามที่เขา คาดการณ์ก็ดูจะเติบโตนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกระแสเงินสดนะครับ ก็มาดูจากการดำเนินงานเลยละกันนะครับ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยถ้าในปี 60-61 ก็ดูเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณ 17,000 กับ 15,000 นะครับพันล้านบาท ในปี 62 เนี่ยเขาก็คาดว่ากระแสเงินสดก็จะทรงตัวนะครับ จากปี 61 แต่ในส่วนปี 63 เนี่ยเขาคาดว่ากระแสเงินสดจะลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เหลือแค่ 5,000 แต่ว่าการทำนายกระแสเงินสดกับหุ้นวัฏจักรต้องบอกว่ามันไม่ง่ายนะครับ ผมก็เคยพยายามที่จะทำแล้ว แต่ก็มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปนะครับ ในขณะที่กระแสเงินสดในการลงทุนเนี่ยถือว่าสูงนะครับ แต่ละปีเนี่ยหลัก 20,000 กว่าล้านนะครับ ในปี 62 ซึ่งเป็นปีเนี้ย เขาก็ทำนายว่ามันจะมีการลงทุนถึง 30,000 ล้านเลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็จะเริ่มเพลาลงในปี 63 นะครับเหลือแค่ 16,000 นะครับ ก็จะทำให้ เงินสดสุทธิที่เหลืออยู่ก็เหลือประมาณ 2-3 หมื่นล้าน ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีเงินสดนะครับ ก็ถ้าเรามาดูเป็น growth นะครับ อัตราการเติบโตของรายได้เราจะเห็นว่าปี 60 ถ้าเทียบกับน่าจะเป็นปี 59 นะ ก็ถือว่าโตขึ้นมานะครับ 7.98 นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ในปี 61 ก็เติบโต 8% แต่ปี 62 เนี่ยเริ่มโตน้อยลงนะครับ เหลือแค่ 2.87 นะครับ ปี 63 เนี่ย อันนี้คือตามบทวิเคราะห์นะครับ ซึ่ง การพยากรณ์ forecast เนี่ยผมก็เน้นอีกทีหนึ่งว่ามันมีทั้งถูกและผิดนะครับ เราต้องไปพิจารณาผมมาบอกเล่าข้อเท็จจริงที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ ที่บทวิเคราะห์เขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ ในปี 63 เนี่ย 2.34 นะครับ การเติบโตก็ถือว่ามันเติบโตช้าลงไหมนะครับ ก็ถือว่าถ้าตามนี้ก็ถือว่าต้องบอกว่าช้าลง เดี๋ยวเราไปดูของจริงนะครับ เดี๋ยวของจริงมันจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ forecast มันถูกต้องไหมนะครับ นะครับที่การเติบโตของ EBITDA มันก็ดูจะลดลงเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างดู ลดลงหมด ยกเว้นกำไรสุทธิปี 62 นะที่เขาคาดว่าน่าจะโตเยอะโตใหญ่นะครับ แต่ถ้าในแง่ของรายได้ก็ดู การเติบโตยังมีอยู่ แต่ว่าดู โตน้อยลงนะครับ สัดส่วนของ ROE ก็ ยังไม่ถึง 10 เท่านะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ เขาเรียกว่าอะไรการแข่งขันสูงนะครับ ค่อนข้าง เป็นแบบเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ฉะนั้น ROE ส่วนใหญ่สินค้าประเภทหุ้นวัฏจักรเนี่ย เวลามันดีเนี่ย ROE มันจะโตเร็วมากนะครับ แต่ถ้าเขามองว่าต่อไปมันจะไม่ดีเนี่ย ROE มันก็ จะทรงๆ ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ พัฒนาการที่ผ่านมานะครับ ก็คือตัวทาง CPF เนี่ยเขามีซื้อหุ้นส่วนที่เหลือใน CP Food UK แล้วก็ The Food Forest นะผมไม่ได้อ่านถูกว่านะ ในปี 61 นี่เขามีการซื้อหุ้นแล้วก็ลงทุนเพิ่มใน ทามานอ 40% เป็นธุรกิจฟาร์มกุ้งแล้วก็แปรรูปกุ้งขั้นต้นที่บราซิลนะครับ ปี 60 เนี่ยมีการเพิ่มทุนนะครับ5หุ้นเดิมต่อ1หุ้นใหม่นี่ก็พอจะทราบกันอยู่นะครับ25 บาทตอนนี้ราคาก็ประมาณ26อะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้ทุนจดทะเบียนเพิ่มเป็น 8,611 ล้านนะครับ ปี 60 ก็ลงทุนใน บริษัทนะครับจำหน่ายอาหารกลุ่ม food service ในเยอรมนีนะครับ 60 ก็ลงทุนใน food service ในอังกฤษนะครับอันนี้ก็เขาก็มีการลงทุนอยู่ตลอดนะครับส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับ เริ่มขยายอาณาจักรแล้วล่ะถ้าเราดู CPF เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยจะไม่มีลักษณะที่ลงทุนเยอะอย่างนี้นะครับ เขาเริ่มขยายอาณาจักรนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับตัวอื่นๆนะครับ Market Cap ตอนนี้ CPF ก็ประมาณสัก 200,000 กว่าล้านนะครับในขณะที่ไทยยูเนียน 90,000 นะครับ PE ตอนนี้ CPF ถือ 14 เท่าไทยยูเนียน 23 เท่า นะครับแล้วก็มี GFPT ที่เป็นทำไก่เหมือนกันไทยยูเนียนอาจจะไม่เป็นทูน่านะครับ ก็จะมีกุ้งมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ GFPT ก็ 16,000 PE 16 CFRESH นะครับอันนี้ทำกุ้งอย่างเดียว PE 9.78 97.8 นะครับ PBV ก็ Price per book value ก็ 1.3 เท่า 2.1 เท่า 1.3 เท่า 4 เท่า Dividend yield ก็ CPF นะก็ให้สูงสุดนะครับ 2.3 ถ้าเทียบกับราคานะครับ ถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไป Dividend ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าตัว CFRESH ตอนนี้ ยังอาจจะยากลำบากอยู่ ยังไม่มีปันผล ลองไปดูข้อมูลเปรียบเทียบกันนะครับ ผม บอกเล่าให้ฟังนะครับ นะครับหนังสือ 3 เล่มที่อยากแนะนำนะครับเฟ้นหาหุ้นรวยแบบง่ายไซ VI เฟ้นหาหุ้นโตโต10เท่าใน10 ปีเฟ้นหุ้นทำกำไรด้วยหัวใจและกลยุทธ์การลงทุนนะครับ มีจำหน่ายตามร้านหนังสือทั่วประเทศตอนนี้ ตัวเล่มนี้ได้เป็น bestseller แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่อุดหนุนนะครับ แล้วก็คอร์สพลิกหินหาหุ้นเด้งนะครับ Turnaround Stock ที่ผมนายแว่นทำกับทาง Skill Lens นะครับก็ลองไปติดตามได้เป็นคอร์ส ที่ราคาย่อมเยานะครับเพื่ออยากจะให้เข้าถึงทุกคนนะครับก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ